คุณผู้ชมคะเกิดอะไรขึ้นคะแม่ติ๋มกุสุมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะได้ออกมาโพสต์ขอโทษจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งทำให้เป็นประเด็นเยอะมากๆนะคะว่าบางคนเนี่ยยังไม่รู้เลยค่ะยังไม่รู้เลยค่ะว่าเจ้าตัวคนที่โพสต์เนี่ยเป็นใครแต่เห็นแม่ติ๋มเนี่ยออกมาขอโทษแล้วนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งแม่ติ๋มเนี่ยออกมาโพสต์นะคะคุณผู้ชมบอกว่าแม่ติ๋มขอโทษสิ่งที่น้องปุ้ยโพสต์สองวันที่ผ่านมาขอโทษเสี่ยนนท์ขอโทษบอสโจขอโทษซอนุชขอโทษเฮียหน่อยขอโทษซอบียอมรับทุกอย่างด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการผิดก็ว่าไปตามผิดแม่ติ๋มบ่ได้นั่ง แม่ติ๋มบ่ได้นิ่งดูดายขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆคนขอโทษตอนนี้น้อง ตอนนี้น้องปุ้ยก็สำนึกผิดแล้วถ้าเจอหน้าเสี่ยนนท์บอสโจซอนุชเฮียหน่อยซอบีจะจะขอโทษยกมือไหว้อีกครั้งด้วยความจริงใจขอโทษแอดมินทุกคนขอโทษบ้านฮักทุกๆหลังขอโทษจริงๆนี่นะคะก็เป็นโพสต์นะคะจากแม่ติ๋มนะคะคุณผู้ชมค่ะบางคนเนี่ยก็ยังสงสัยนะคะซึ่งแม่ติ๋มเนี่ยได้ออกมาขอโทษแทนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่บางคนก็ยังเอะใจอยู่ค่ะว่าทำไมเจ้าตัวเนี่ยไม่ออกมาขอโทษเองแต่ว่าเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะทางอ่าบอสโจอะไรอย่างนี้ก็ไม่น่าจะคิดอะไรแล้วนะคะถ้าออกมาขอโทษแม่ติ๋มออกมาขอโทษแบบนี้นะคะก็น่าจะให้อภัยแล้วก็คงเข้าใจกันอยู่พอสมควรแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ บางคนเนี่ยก็ยังแบบมาคอมเมนต์นะคะโดยที่เป็นเสียงเดียวกันเนี่ยค่ะบอกว่ามันใช่เหรออ่ามาแบบด่าแบบไม่รู้เท่าไม่ถึงการใช้คำนี้ได้หรือเปล่าโดยที่ตั้งใจด่าเขาซะขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมคะ บางคนเนี่ยก็บอกว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยให้เจ้าตัวที่โพสต์เนี่ยออกมาขอโทษเองดีกว่าแล้วก็อธิบายซะแล้วก็ขอโทษอย่างจริงใจนะคะคุณผู้ชมคะบางท่านเนี่ยบอกว่า โอกาสเคยได้ดูแลใกล้ชิดน้องออแบบใกล้ชิดสุดๆลูกสาวได้ดีคุณก็ได้ดีไปด้วยจนทุกวันนี้น้องออดังระดับประเทศแล้วต้องการบอสที่เขาฝากให้ดูแลลูกสาวถือว่าเป็นโอกาสที่ไม่ใช่ใครจะมีกันได้ง่ายๆแล้วคุณก็ทำพลาดจนได้ จากอะไรก็ไม่รู้ไม่อยากเอ่ยถึงและมาจนถึงปัจจุบันนี้ดูปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นสารพัดดราม่าแต่ละวันถ้าอยากทำตัวให้สะอาดผมแนะนำว่าคุณออกห่างจากตรงนั้นเถอะก่อนที่คุณจะไม่มีที่ยืนในสาวน้อยและหลังปิดฤดูกาลมันมีโอกาสเจอกัน กับทุกๆคนคุณจะทำหน้าที่ยังไงคนที่คุณดูแลเกิดแต่เรื่องลบๆเวลาเขาด่าเขาก็ด่าคนดูแลด้วยแนะนำว่าปล่อยเขาไปตามเรื่องของเขา บอสเขาไม่อยากไปกดดันอะไรหรอก เพราะเขามีน้ำใจว่าคุณอายุเยอะแล้ว ถ้าไม่อยู่ตรงนี้จะไปไหนฝากให้คิดครับ อ่า นี่นะคะ ก็มีคนมาคอมเมนต์ประมาณนี้นะคะ แต่ยังไงนะคะ เรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ แม่ติ๋มเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าจะเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นเนาะ ยังไงแม่ติ๋มก็ได้ออกมาขอโทษแทนแล้วนะคะว่า ก็คิดว่าบอสโจแล้วก็เสี่ยนนท์นะคะ ซอนุชอะไรหลายๆคนเนี่ยคงจะเข้าใจนะคะแม่ติ๋มด้วยนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้จะพูดคำไหนสรรหาคำไหนมาพูดจริงๆโดยตัวเราก็ไม่รู้นะคะว่าเออคนของเราเนี่ยไปทำจะไปทำอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะอยู่กันดีๆแล้วทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ออกมาขอโทษเองแม่ติ๋มเขาก็เลยเออออกตัวแทนก่อนอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคะนี่นะคะบางท่านเนี่ยก็บอกว่าอายุขนาดนี้ยังรู้เท่าไม่ถึงการอีกหลานะน่าสมเพชแท้แบบสามีน้องปัดป้าถึงขนาดกล้าด่าเพื่อนนิติบ่รู้เท่าถึงการบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ อย่าใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการเลยแม่ทางที่ดีให้คนออกมาขอโทษดีกว่า คนทำผิดควรออกมาขอโทษเองแม่สิมารับแทนบอกว่ารู้เท่าบ่ถึงการอายุเท่าไหร่แล้วไม่อยากพูดเยอะอายุก็เยอะไม่ใช่เด็กๆแล้วนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าด้วยเสียงส่วนมากเนี่ยแฟนคลับก็อยากให้เจ้าตัวเนี่ยออกมาขอโทษเองนั่นเองค่ะบางคนเนี่ยก็บอกว่าเออไม่อยากให้เกิดแบบนี้ขึ้นอีกนะถ้าเจ้าตัวทำแล้วยอมรับผิดเนี่ยแฟนคลับก็พร้อมที่จะให้อภัยนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าอยากให้ออกมาขอโทษเองดีกว่าค่ะ บางท่านเนี่ยบอกว่าแม่ไม่น่ามารับแทนเลยนะคะเขาจะให้พี่ปุ้ยมาทำคลิปขอโทษดีโฟมค่ะเพราะพี่ปุ้ยก็สอนฮักแพงแต่พี่ปุ้ยกลับทำซะเองทำคลิปชี้แจงและขอโทษดีกว่านะคะ แฟนคลับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าออกมาขอโทษเนี่ยเออแฟนคลับก็อาจจะให้อภัยก็ได้นะคะแล้วก็พูดรายละเอียดหลายๆเรื่องนะคะว่าเอออาจจะบ่ทำอีกอันนี้ก็ซีแบบบ่ได้ตั้งใจหรือว่าโพสต์ไปแบบด้วยความที่แบบเอออาจจะโพสต์ตามอารมณ์อย่างประมาณนี้เนาะค่ะโดยที่ยังไม่ได้ไตร่ตรองให้มันดีว่าจะมีผลอะไรตามมาหรือเปล่านั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวหลายช่องหลายสำนักเนี่ยก็นำมาลงเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยลงข่าวนะคะแล้วก็ยังพูดนะคะว่าแอดเนี่ยยังไม่รู้จักน้องปุ้ยคือใครนะคะใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าแอดมินนี่ก็ค่อนข้างจะเยอะใช่ว่าจะรู้จักหมดทุกคนนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่กับแม่ติ๋มนะคะคุณผู้ชมค่ะที่สำคัญเนี่ยก็เป็นคนของแม่ติ๋มเลยนะคะแต่แม่ติ๋มเนี่ยก็เลยออกมาขอโทษแทนเนาะในสิ่งที่ คุณปุ้ยนะคะได้ทำไปนั่นเองค่ะอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรก็ตามแต่นะคะแต่ก็ควรจะออกมาขอโทษนะคะบางทีนะคะแม่ติ๋มออกมารับหน้าแทนเกินไปนะคะแฟนคลับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแม่ติ๋มอยู่แล้วเพราะแม่ติ๋มเนี่ยไม่ได้ทำผิดนะคะคุณผู้ชมคะแต่แม่ติ๋มเนี่ยเขาออกมารับแทนแต่แฟนคลับเนี่ยเขาอยากให้เจ้าตัวเนี่ยออกมาขอโทษดีกว่านะคะคุณผู้ชมคะ ซึ่งในบ้านฮักนะคะในกลุ่มต่างๆนานาเนี่ยบ้านฮักน้องฮักแพงอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็เกิดการถกเถียงกันในประเด็นเรื่องนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งมันก็เกิดประเด็นพอสมควรนะคะแม่ติ๋มจึงได้ออกมาขอโทษแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะ ซึ่งการโพสต์นะคะของคนสนิทแม่ติ๋มคนนี้นะคะคุณผู้ชมขาจินเนี่ยก็ได้ไปเห็นในกลุ่มบ้านฮักของน้องฮักแพงนะคะคุณผู้ชมขาเขาก็แชร์กันเยอะมากๆนะคะโดยที่เป็นคำพูดที่ไม่ควรพูดสักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมขาใช้คำพูดที่หยาบคายมากๆค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ลามปามนะคะไปถึงแบบเอออาจจะเป็นแบบทั้งวงบางทีไม่ได้พูดชื่อวงบางครั้งไม่ได้เอ่ยชื่อใครแต่ด้วยความที่ตัวเองทำงานณจุดจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาจะโพสต์อะไรอ่ะมันเชื่อมโยงไปหมดอยู่แล้วนะคะบางคำใช้คำพูดที่รุนแรงมากๆนะคะไม่สมควรอย่างยิ่งนะคะจนทำให้เกิดประเด็นนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะเออมันใช่หรอแอดมินแบบนี้ออกมาโพสต์โดยที่แบบไม่ให้เกียรติทางผู้บริหารไม่ให้เกียรติวงเลยหรอแม้แต่แบบคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็ยังไม่ให้เกียรติเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาก็เลยไม่พอใจนั่นเองค่ะเลยอยากให้เจ้าตัวเนี่ยออกมาขอโทษนะคะอันนี้ก็เป็นการแคปโพสต์นะคะจากพี่ๆนะคะในกลุ่มบ้านฮักของน้องฮักแพงนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะก็อยากให้ทุกคนดูกันเอาเองค่ะว่าบางคำพูดเนี่ยสมควรที่จะพูดไหมนะคะ คำพูดนี่มันเป็นนายเราจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะก่อนจะพูดอะไรอยากให้ทุกคนคิดไตร่ตรองให้มันดีๆค่ะไม่ใช่สักที่จะพูดอะไรก็พูดออกมานะคะมันไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมค่ะคนเรานี่มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเออฉันอยากจะพูดอะไรก็พูดนะคะไม่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะเราทำงานองค์กรใหญ่ๆเนาะเราจะพูดพร่ำเพรื่อไม่ได้บางคำพูดเนี่ยก็แรงเกินไปนะคะไม่ควรที่จะสมควรที่จะพูดออกมาเออไม่สมควรที่จะพูดออกมาเลยด้วยซ้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะงานนี้เขาก็แชร์กันสนั่นเลยค่ะบางคนเนี่ยไม่เคยเห็นโพสต์ไม่รู้จักเลยคุณปุ้ยเนี่ยคือใครนะคะคุณผู้ชมค่ะจริงก็เคยได้ยินคร่าวๆนะคะว่าเอออาจจะเป็นคนขับรถหรือคนติดตามแม่ติ๋มอะไรประมาณนี้นะคะจริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าคุณปุ้ยเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาค่อยออกสื่อเท่าไหร่นะคะแต่ว่าจะค่อยเออมีแบบคอนเทนต์กับแม่ติ๋มบ้างอะไรประมาณนี้เนาะส่วนมากก็จะติดตามแม่ติ๋มนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแม่ติ๋มเพิ่นก็เลยได้ออกมาขอโทษแทนเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องคะซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยจริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้นะคะออกมาขอโทษแล้วหรือยังนะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ยังไงค่ะเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเนาะหวังว่าบอสโจนะคะเสี่ยนนท์นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อีกหลายๆคนคงให้อภัยทางคุณปุ้ยนะคะอ่าก็รอดูตามสถานการณ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ในครั้งนี้นะคะแม่ติ๋มก็คงจะจัดการคงของตัวเองพอสมควรค่ะคุณผู้ชมในในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเราไม่สามารถทราบได้ค่ะว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนอะไรยังไงนะคะแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนาะเราก็แก้ไขตามสถานการณ์ต่อไปค่ะรอดูว่าทางผู้บริหารเนี่ยเขาจะว่ายังไงค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาเป็นว่านะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะส่วนวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ